ทะเบียนบอกเมตตาคุณังอรหังเมตตาวัดหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่มีโอกาสได้เจอพวกผมเลยคนสุรินทร์มาหาเนาะ ไป พูดเลยแหละเนาะนั่งร่องเลยเนาะ ออกไป ทางนี้เลยเนาะให้มาอีกเด้อ
เรื่องแปดต้องต้องได้มาเรื่องแปดตัง
เรื่องนี้
คุณไม่เอารูปภาพนู้นภาพนู้นมาตัด
ลืมผมลืมภาพนิ่ง
วัดนี้ก็ตั้งมานานเนาะ
ต้องเอาปันขึ้นปันขึ้น
ลงไม่ได้มันเยอะ มันต้องใช้ ไวไฟ เอ้าแบตจะหมดแล้ว
นะขอบคุณพ่อมาก
มาเร็วเราทำเวลาให้
อืม
ตอนนี้เราก็จะใช้ปั๊ม
อืม แต่ก่อนก็ยังเป็นชิ้นๆอยู่ใช่ไหมพ่อ
เป็นชิ้นๆอยู่ เนี่ยทุกปีเขาเวลาทำบุญเขาจะจะเปลี่ยนผ้าทุกปีนะ เปลี่ยนผ้าผ้าเปลี่ยนผ้า
อืมเปลี่ยนเสื้อผ้า
ทุกปี
อันนี้เขาขุดพบพร้อมกันป่ะเนี่ย ไอ้เหล็กข้อข้อเท้าอะไรเนี่ย
ไหนก็
เนี่ย
เออถูกเหมือนกันเลย
อืม
คุณพบเหมือนกันคุณพบเหมือนกันนั่นแหละ
แต่เขาไว้ข้างล่าง
แต่ แต่ยังไม่รู้ว่ามาพร้อมกันไหมไม่รู้
อืม ในนี้เห็นสองเจ็ด
หืม
ที่นี่เห็นสองเจ็ด
ตรงไหนสองเจ็ด เป็นกระดูกกลายเป็นหินเลยนะ
กระดูกโบราณโบราณ
หลายใหญ่ไปอย่ามาหมุนนะครับมัน
อืมแต่ก่อนก็ยัง
ครับครับ
ไปเรา
เดี๋ยวให้แกอันนี้ก่อนคุณพี่ก่อนคิดก่อน เชื่อมโยงนะ เนี่ยถ้าทำทำสื่อจริงๆอะไรเชื่อมโยงจริงๆวัดนี้เขาจะมาทำบุญอย่างเงี้ยคอหวยเขาจะมาอย่างเงี้ยพ่อ
ใช่ เหมือนวัดนั้นอ่ะ
เขาจะมาครับแต่เนี่ย
เหมือนวัดนั้นที่ไม่มีอะไรเลยรวยเลย
ใช่ก็ผมพวกผมไปทำให้นะก็ก็เหมือนว่าไปอย่างเงี้ยก็สะพานบุญเนาะ
อืม อ่าครับ
อันนี้มายังไงอะไรยังก็ฝากชื่อเสียงไว้ในนามไว้หน่อยก็คือ พวกผมก็มาอยู่ครับ มีหลายเรื่องแล้วพ่อแถวบ้านนี้มีพวกอาชงอาชีพอะไรไหม
อาชีพกับไม่มีนะแต่ขายธุรกิจเกษตร
บอก
อะไรอีกเนี่ยเศษ
นั่นไงไก่
นี่ที่คนลงมาหักหลังคา
บ่ครับเป็นเป็นไทรใหญ่ไทรโบราณอยู่มานานแล้ว
ไปโบราณโบราณแล้ว
ใช่ไหมครับ
แกวัดเก่านี่
เป็น เป็นผู้ช่วยเนาะกันเลยฮะ
อ่าเดี๋ยว ต้องทำยังไงบ้างใช้จุดธูปจุดอะไรโอเคเสร็จ
ก็ ก็ยังยังไม่จุดนะฮะค่า
ทุกปีก็
พี เอ็ม นะครับ ควันนะครับเรามาดูก่อนนะในส่วน
อืม
ถ้าดูตามคร่าวๆก็จะเป็นในส่วนบริเวณที่ขุดพบอันนี้ก็ขุดพบ
อ่ะ
เนี่ยมันมันมันก็คือคือเราปริ้นปริ้นไปมันซีดอ่ะมันไม่ใช่ได้เคลือบไว้
เป็นรูปเก่านะน่าจะ มันร้อนมันร้อน
ไม่ได้เจ้า
อ่าบริเวณที่ขุดพบนะครับ อ่าแล้วนี้ก็ที่เก็บกระดูกนะศาลานี้ก่อนนี้นะ อันนี้อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่าคืออะไรนะครับ
อันนี้อันนี้ยกดูได้
อันนี้รูปเหมือนกันรูปเหมือนกัน
รูปน่าจะมีรูป
อ่า
มันรูปรูป
ในอ่า
อ๋อมัน
แก้แก้ไขแล้ว
เนี่ย เนี่ยมันมันเอาออกมาได้
อืม
เฮ้ยดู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 เผื่อเป็นเลขดิให้ให้สมาชิกดูหน่อยดิ
ภาพอันนี้อ๋อ
นี่นี่ส่องส่องเห็นเป็นเลข
อันนี้ ภาพเจ้าของหลุมอืมอ่าที่พบอยู่ในหลุมที่เก็บมานี่ภาพเจ้าของเขานะ
อ่าให้ให้ท่านชมดูหน่อย
ดูนะ
ดูดีๆครับดูดี
อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเนาะท่านผู้มีจิตวิญญาณอะไรอยู่ตรงนี้นะสถานศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็ขออนุญาตนะครับ
ๆขอ
เออ
อนุญาต
ว่างไม่ได้ครับกรอบเสียแล้ว
ท่านทุกท่านนะที่
อ่ะเห็นไหม
ณที่นี้ กระดูกไม่รู้ไม่ทราบนามไม่ทราบว่าแม่ไหนพ่อไหนท่านไหนอาจารย์ไหน
หลายหลาย
ที่อยู่ที่นี่
โอ้เอ้ยประวัติการขุดพบนะฮะของคนโบราณนี่ก็
คน
ประวัติ
เมื่อเดือนมีนานี่จะครบรอบเลยฮะเดือนมีนานะสองไม่รู้วันที่นะครับ เดือนมีนาพศสองห้าห้าศูนย์
ท่านอ่าน
บนแปลงนานะคุณแม่รังรัดกระโทก
อืม
สาเหตุที่ขุดพบอ่าเนื่องจากคุณแม่รังนี้ได้จ้างแมคโครว่าเราไปปรับที่นาเพื่อทำการเกษตรนะครับ นะครับก็โครงกระดูกที่พบก็จะเป็นโครงกระดูกโบราณฝังรวมกันกับหลายศพ
อืม
แล้วมีข้าวของเครื่องใช้และเครื่องประดับฝังอยู่รวมอยู่ด้วยนะฮะจำนวนมากนะครับ
อืม
แล้วก็สองนะฮะเครื่องประดับเป็นลูกปัดลูกเล็กๆเหมือนสร้อยคล้องคอเราฮะแล้วเป็นลักษณะกำไลมือก็มีลวดลายต่างๆลักษณะเป็นเครื่องปั้นดินเผา
อืม
นะครับแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆเช่นขวานหอกลักษณะเป็นเหล็ก ส่วนหม้อถ้วยชามลักษณะเป็นดินเผาไม่มีลวดลายนะจากการสันนิษฐานนะของเจ้าหน้าที่ที่กรมศิลป์มาแล้วใช่ไหมคุณพ่อ
มันกินมา
กรมศิลปากรมาเนี่ยพบว่ามีลักษณะหม้อถ้วยชามเครื่องปั้นดินเผาที่พบนี่เชื่อมโยงจากยุคปราสาทหินพิมายนะครับ อายุราวพันปีนะฮะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของคนสมัยนั้นนี่น่าจะเกิดจากโรคระบาดซึ่งในยุคนั้นไม่มียารักษานะทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากจึงนำศพฝังรวมกันหลายศพพร้อมข้าวของเครื่องใช้ตามคติความเชื่อของคนสมัยนั้นนะฮะอันนี้ความคร่าวๆนะครับคร่าวๆให้ชม
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผามั้ง
นะฮะ อ่านะเดี๋ยวดูดูกันไปก่อนนะครับ
ใช่ไหม
หม้อเครื่องปั้นดินเผา
นะครับ
อืม
ในศาสตร์ของตัวเลขแล้วเราขอของแม่ตะเคียนนั้นได้แล้วนะ
อืม
ไอ้นี้นี่เราก็พามาชม
และก็แล้วแต่ท่านที่จะเห็นหรือไม่เห็น
ที่มองเห็นเมื่อกี้ภาพภาพเมื่อกี้นี่ผมว่าถ้ามองเห็นจริงๆนะท่านก็จะให้นะขอขออนุญาตนะไม่ว่าปู่ย่าตายายนะนะครับเทพเทวาหรือว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะอยู่ที่นี้
ท่าน ก็น่าจะเป็นตัวเลขอยู่ในนั้น ครับ
ลูกหลานได้เดินทางมาที่วัด
มาก็ขอให้
ซับทรายทองนี้ก็ขอบุญบารมีนะที่มีต่อหน้าที่นี้ก็มอบให้ลูกหลาน แล้วก็ชาวบ้านหน้าที่นี่ได้ด้วยได้ร่วมกันทำบุญนะสร้างให้มันเสร็จ นะครับ
ก็ขอให้
สร้างให้เสร็จ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาก็ขอให้บารมีของท่านเผยแผ่ไปแล้วก็ขอให้คนที่
ใช่ คนรู้จักเยอะๆนะ
รู้จักก็ให้มา
กราบไหว้
เยี่ยมชมกราบไหว้
เยี่ยมชม
แล้วก็มารู้จักที่นี่อีกหนึ่งที่สถานที่ที่นี่ก็คือวัดทรายทอง
อืมจะได้รู้อ่ะ
วัดทรัพย์ไทยทอง
ซับทรายทองตำบลอะไรครับคุณพ่อ
ทรัพย์ทรายทองตำบลอะไรครับ
ตำบลทุ่งม่วง
ตำบลโคกมะม่วงอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวก็จะดูบรรยากาศทั่วๆไปก็จะมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
ครับอันนี้ก็ที่เหลือก็ขอขอบคุณคุณผู้ช่วยคุณพ่อ
ก็ ฝากไว้ คุณ ใช่ครับคุณพ่ออะไรนะ
คุณพ่อ
คุณพ่อสนอง
คุณพ่อตัน
คุณพ่อ ถนอมนะครับ
สนองสนองมาระสูตร
สนอง
สนอง
สนองมาระ
คุณพ่อสนอง
อ่า
นามสกุล
มาระสูตร
มารสูตรนะครับก็
มาลสูตรครับที่อนุเคราะห์
ขอบคุณท่านที่มา
นะครับ สถานที่ให้เราได้เข้าชม
บอกแล้วก็มา มาบอกแล้วก็มาแนะนำสถานที่
ให้เราเข้าชมแล้วก็ประวัติที่มาที่ไปไม่งั้นเราก็ไม่รู้นะครับ
ให้เราเข้าชมประวัติ แล้วก็ขอบคุณสถานที่นี้หลวงพ่อนะครับเจ้าอาวาสที่นี่
นะครับ ใช่ครับ
ทุกองค์นะนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับทีมงานของเรานะครับก็ขอขอบคุณและก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามทุกคลิปทุกตอนของพวกเราที่จะไปไหนทำอะไรที่ไหนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับแล้วครับ อืม แต่บังเอิญไม่ว่า ผู้ใหญ่บ้านคนที่นี่อ่าเอาไม่ใช่ <laughs> เจ้าอาวาสที่นี่คือเป็นคนที่สุรินทร์
อืม
เป็นท่านชื่ออะไรครับท่านนามว่า
อาจารย์เกียงศักดิ์
อันนี้
อาจารย์เกียงศักดิ์อืม
อันนี้คือสถานที่อะไรพ่อ
เออวัตถุกระดูกโบราณใช่ป่ะกระดูกคนโบราณแหละเป็นคน
เขาเรียกว่าอะไรนะกระกระดูกโบราณ
กระดูกคนโบราณ
กระดูกคน
กระดูกคนแปดศอก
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 เพราะละ เพราะหลังจาก
พี่บัมเข้าเข้าร่มหน่อยเดี๋ยวมันร้อน
มาขยับมานี่หน่อยนิดนึงครับ
ให้คุณพ่อมา พาดูตรงนี้ มันเป็นกระดูก
นะเดี๋ยว
มันเป็นกระดูก
กระดูกของคนสมัยโบราณ
คนโบราณ
ทำความสะอาดก่อน
มีความยาวประมาณแปดศอก
เป็นแปดศอก
อืม
ตัวใหญ่แปดศอก
อ่า
อ่ะให้คุณพ่อเล่าถึงประวัติของการที่ไปพบให้
เออ
ให้ให้พวกทุกคนนะ
ไปไปพบครั้งแรกเนาะ
ครับ
ก็ไปพบที่ไอ้ที่คลอง เรียกคลองไอ้สงน้ำเนาะเขาเขาเขาทำคลองส่งน้ำแหละเขาก็จกไปเจอกระดูกนี่นะ
ครับ อืม อืม
เออแล้วก็เลยไปไปบูชา ไปมาไหว้อยากมาไหว้บูชา
ครับ
ก็เลยมามาจากสุวรรณ
เป็นเป็นชาวบ้านได้ไหมครับที่เจอ
ชาวบ้าน
เจ้าของที่
ของที่
อ๋อ
เจ้าของที่ไปเจอ
ของที่
ขุดทำคลอง
พระพุทธทำคลองส่งน้ำเนี่ย
อืม แล้วยังไงต่อครับ
ก็เลยมาไหว้บูชาเนี่ยแหละไปพากันเชิญมาไหว้บูชา
เจอนานยังครับคุณพ่อครับ
อ๋อดูดูปศดูนี่ดูดูนี่
ก็
เขาจะมีปศอยู่นั่น
อืม
วัด
ก็ ก็ที่นำมาบูชาตอนที่นำมาบูชาทำยังไงถึง รู้หรือว่า คิดว่าเป็นกระดูกของคนโบราณและเป็นกระดูกของคนแปดศอก
ก็เขาว่าคนแปดศอกก็เลยพิจารณากันแล้วแปดศอกก็เลยเลยเลยนับถือกันมากระดูกคนแปดศอกเลยทีนี้
ก็เลยนับถือเลยตั้งตั้งว่า
นับถือ อ่า
กระดูกแปดศอก
กระดูกคนแปดศอก
กระดูกคนแปดศอก
ทุกถึงเดือนแปดก็จะทำบุญกระดูกคนแปดศอกทุกปี
ที่นี่ที่นี่
อ่า
อืม
ทุกเดือนแปด
ที่วัด
เออ ที่นี่วัดทรัพย์สะทอง
ทราย ทรัพย์ทรายทองอ่า
ทรัพย์สายทองที่นี่ก็จะทำกันบุญกระดูกของท่าน
ครับ ทุกเดือนแปด
ทุกเดือนแปด
ทุกปี
แล้วการการทำบุญกระดูกนี้ทำยังไงมั้ง
ก็จะเชิญอาทิตย์นี้ไปไหว้ทางหน้าให้พี่น้องในบูชากัน
อืม บูชากราบไหว้ขอพรแล้วมีหมอทรงมีร่างทรงอะไรมาไหมบ้างครับ
กราบไหว้ขอพร ก็ก็ก็คนก็มาครับแต่ว่าเขาจะมาดูเขานี่บ่อย เขามาดูก็มาจุดธูปเทียนขอตรงนี้เลย
อ่า ดูแบบว่าไงครับคุณพ่อครับ
อ่า บางทีก็คุณเหมือนว่าเจอนะ เจอ
ที่นี่ที่นี่เขาก็
ตัวนั้นเจอตัวนี้อย่างนี้แหละ
เจอตัวนั่นตัวนี้แต่ว่าพูดถึงว่ามีชื่อไหมครับเขามีชื่อมีอะไรไหมยังไง
อ่า ไม่ไม่มีชื่อ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีชื่อ
แปดศอกนี่คนเดียวหรือว่าหลายคนครับหลายหลายกระดูก
หลายหลาย หลายกระดูก
แล้วสถานที่ที่ไปเจอนี่เป็นยังไงทุ่งนา
อืม
เป็นทุ่งนา
ว่าแมคโครขุดหรือว่าไง
เอาไปโคยพุดลงไป
ขุดมา
พุดมา
แล้วมากองดูหรือว่าจะเอาดินไป
ลองดู
ลอกหน้าดินอะไรน่ะ
มาลอกดินแล้วเห็นเห็นเลย
เห็นเลย
ลอกดินแล้วเห็น
ลอกไปเห็นเลย
แล้วก็เห็น
อ่า แล้วเจออย่างอื่นด้วยไหมครับหลังจากเจอ
ก็จะมีประคำเข้าไปนะจะเป็นประคำ
พวกประคำ
มีพวกประคำ
ประคำเม็ดเล็ก
เม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆเป็นเป็นเป็นประคำ
ๆอ่าเหมือนประคำก็เหมือนสร้อยเหมือนสร้อยเรานะครับท่านผู้ชมครับ
ประคำประคำที่เขาใส่เป็นหมอโบราณใส่
ครับ
นี่
อ่าก็มีประคำมีอะไรตามที่ที่เขียนไว้นะแต่เราก็รู้ว่าข้าวว่ามาทางนู้น
อ่า
นี่ทำทำกันมาหลายปียัง
โอ้หลายปีนะหลายปี
หลายปีแล้ว
ครับมันมันแต่ผมก็ไม่ได้บันทึกไว้ในเพราะสมองมันต้องถามอาจารย์เกรียงศักดิ์
อ๋อ
ท่านจะบอกให้ดูเลยท่านเจ้า
เจ้าอาวาส
เจ้า
วาด
แต่วันนี้เจ้าอาวาส
วาดวัดทรัพย์สายทอง
เรามาเราไม่เจอเจ้าอาวาสครับ
ท่านติดธุระนะ
ถ้า มี บุญวาสนาเดี๋ยวจะต้องมาอีกแน่นอนที่นี่นะจะต้องมาแล้วก็
มามามา เอาอาจจะมาสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าช่วยทางวัด
ครับก็มา มาช่วยทางวัด
อ่าเป็นสะพานบุญก็ได้
นั่นนั่นนั่น
นะครับ เพราะว่าทุกเดือนแปด
เดือนแปด
ทุกเดือนแปด
ครับ
เดือนแปดวันที่อะไรพ่อเดือนแปดของของของเดือน
ของทุกปี อ่า
ของของเดือนแปดนี่
แปดเดือน หรือว่าเดือนแปดขึ้นเดือนแปดปุ๊บนี่เลย
ขึ้นเดือนแปดเอาเลย
แปดค่ำแปดแรมอะไรอย่างนี้ใช่
อ่า
แล้ว
ไหมครับ
แล้วเดือนเนี้ยตรงกับวันอะไรรู้ยัง
อ่า รู้ยัง
เดือนเดือนเดือน
กำหนดยังครับ
เดือนแปดนะ
อ่าปีนี้
ครับ
ยังยังยังไม่ได้
ปีนี้นะ
อ๋อยัง
กำหนดครับ
อื
ไม่กำหนดก็เดือนแปดเนาะ
ม
ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง
เดือนแปดนะครับ
เดือน
เราก็
อ่ะผม
แปด
จะทำบุญกันดู
ผมขอถามอีกนิดนึง ในทางด้านที่เขามาที่เนี่ยที่ว่ามาขอ โชคขอลาภเนี่ยวิธีการของเขาขอยังไงครับเดี๋ยวจะได้
เขาเขาก็มามาจุดธูปจุดเทียนบอกแล้วก็มาขอขมาอะไรนี่มาขอขมาลาโทษ
อืม
เขาก็มาเนี่ย
จุดธูปจุดเทียน
อืมก็ง่ายๆไม่มีคาถาอะไรจุดแล้วอธิษฐานเอา
บอก แล้วแล้วเขามาขอแล้วเขามาดูยังไง
อธิษฐานเอา เขาก็จะดูเขาเมื่อเขาเมื่อเขาก็เห็นไงเขาก็มองไปก็เห็นเลย
คำมาคำทูหรือว่า
มอง
อ่า
มองไป
มอง
อ่า
เห็นเลย
ไปนี่เห็น
อ่า
ครับ
ในในในร่างกระดูก
อ่าเขาเห็น
โอเค
แล้วในในข้างบนนี่เป็นกระดูกไหม
นี่ก็กระดูกเหมือนกันแต่แยกแยกส่วนๆเอาไว้คนนี้
กระดูกชิ้นที่ใหญ่ที่อยู่
อืม
ที่ใหญ่ๆแยกเข้าไป
ข้างนอกอ่ะ นั่นกระดูกอ่ะ
กระดูกเหมือนกันแต่
แล้วเขามาดู
ก็เดี๋ยว
เป็นกระดูกส่วนส่วนของหัวนะ
เราไปดูข้างในกันเลยนะ